โอ้ยทำคลิปแบบเดิมๆมันก็น่าเบื่อนะมันจะจำเจจนเกินไปนะ student เบื่อไหมเออเบื่อนะเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนสไตล์การทำคลิปสักนิดสักหน่อยนะในคลิปนี้อ่ะ student พร้อมแล้วนะถ้าพร้อมแล้ว
Okay.
มาอ่ะ Good morning student ทุกๆคนขอต้อนรับเข้าสู่เทรดกับโปรนะก่อนที่จะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์และก็ subscribe แล้วกดกระดิ่งให้โปรด้วยนะส่วน student คนไหนที่ยังไม่มีบัญชีเทรดสามารถไปดูได้ที่ใต้คลิปได้เลยช่องทางการติดตามอื่นๆไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจ TikTok หรือว่า ไลน์ นะก็ดูได้ที่หน้าจอหรือว่าที่ใต้คลิปเนี่ยแหละส่วน student คนไหนดูคลิปของโปรและชอบอกชอบใจนะและอยากจะเรียนกับโปรอยากเรียนให้มันแน่นมากกว่านี้ก็สามารถดูได้ที่รายละเอียดใต้คลิปหรือที่ขึ้นมาให้ที่หน้าจอนั่นแหละเป็นคอร์สฟรีแบบมีเงื่อนไขนะ student อ่ะไป ฮัลโหล Good morning student แจมเลย
อยู่กับโปรคุณจะโชเฟกอยู่กับโปรคุณไม่มีเจ็บ อยู่กับโปรโคตรเนียนแล้วคุณจะโคตรเซียนเพียงแค่คุณมาเรียนกับโปร
คำเตือนการลงทุนที่ความเสี่ยงสูงผู้ใดที่กลัวความสูงโปรด sit down และศึกษาให้ดีก่อนลงทุนและโปรดใช้วิจารณญาณให้ดีก่อนรับชมโอเค thank you student Good morning อีกสักรอบวันนี้เรามีทุนอยู่สิบเหรียญนะเทรดไม้ละห้าเหรียญพอวันนี้ไปน้อยๆแต่มากก็ด้วยปริมาณละกันนะ student เราก็อยู่กับ SMA ห้า ของเราเช่นเดิมนะเดี๋ยวออเดอร์แรกจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปแลกันอ่าเรามาอยู่กับคู่ จี เจ นะตอนนี้กราฟนี่พุ่งขึ้นไปเลยนี่พุ่งขึ้นไปอย่างนี้อย่างกับผีพุ่งใต้นะพ้นแนวต้านไปแล้วโอ้โหพอพ้นแนวต้านไปแล้วแบบนี้ก็ชัดเจนแล้วนะ student เมื่อพ้นกรอบราคาไปแล้วนี่โอ้โหตรงนี้ลงมาก่อนตัดเส้น SMA แน่นอนตรงนี้แล้วบวกกับ trend line ระยะสั้นตรงนี้นะ student บอกเลยว่าแหมมันสวยจริงๆนะขึ้นไปแล้วมันตามเทรนนะนะอย่างกับคำนิยามที่เขาบอกกันมาว่า trend is และ your friend นะ student trend คือเพื่อนของเราอะนะเมื่อกราฟขึ้นเป็นเทรนขาขึ้นชัดเจนนะมันก็เป็นทีของขาขึ้นที่เขาจะขึ้นไปนะ student เอาละโอ้โหลงมาอีกแล้วลงมาอีกแล้วลงมาแบบนี้ไม่ชัดเจนเลยว่ะลงเออขึ้นไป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 อย่างนี้แหละสวยงามแบบแบบนี้แหละถูกต้องอ่ะขึ้นไปอยู่เหนือเส้น SMA แบบนี้โอ้โหปลอดภัยหายห่วงปลอดภัยหายห่วงโอ้โห trend line ระยะสั้นห้าวิสุดท้ายห้าวิสุดท้ายขึ้นไปขึ้นไปอ่ะ win แหละแบบนี้โอ้โหสวยงามที่สุดเลยนะ trend line ระยะสั้นกับกราฟที่ว่ามันหลุดแนวนะแต่มีแนวข้างบนอยู่หน่อยนึงอ่ะสมมติตามเทรนเราก็ต้องดูนะว่าเอ้ยแนวขวางอ่ะมันอยู่ตรงจุดไหนนะเออที่เราจะกดขึ้นไปอ่ะถ้ามีแนวขวางอยู่มันก็อาจจะตบกราฟเราลงมาได้โอ้สวยจริงๆเลยว่าออเดอร์นี่เอาว่ะได้มาสี่เหรียญห้าสิบและเดินหน้าไปไม้ต่อไปเลยมาแล้วนี่คู่ อี จี นะอันเนี้ยคู่ อี จี มีแนวรับตรง doji อันเนี้ยนำทางอ่ะ doji นำทางเลยนะกราฟเปิดอยู่เหนือแนวซ้อนนะอยู่เหนือแนวซ้อนมีสิทธิ์ขึ้นนะแต่ด้วยที่ว่าแท่งยืนยันเนี่ยมันห่างกับแนวรับของเรานะเราก็ต้องได้ออเดอร์ราคาดีๆเราต้องเล็งอ่ะเล็งไปใช่เลยเล็งเอามาลงมาแล้วลงมาแล้วโอ้โห ลงไปใช่ลงไปใช่กราฟสวยพันนี้การกดสวยๆพันนี้ขอชม วี เอ ไอ สักครั้งเถอะโอ้นี่ลงมาแล้วลงมาแล้วแล้วลงตรงไป ใช่ โอ้โหกูแทบหยุดหายใจโอ้มันสวยจริงๆเลยหืมอย่างนี้ก็ต้องขึ้นแหละวะได้ไปใช่พันนี้แล้วอ่ะมันได้พันไปใช่อ่ะนะเด็ดไปยอดตรงไปใช่เออมันก็ต้องขึ้นแล้วแหละนาทีเนี้ยไม่ขึ้นไม่ได้แล้วนะเอ้ยนี่ไงนี่ไงเนี่ยพอมันมีช่องว่างของระหว่างแนวมันจะเป็นมันเนี้ยมันจะจบเป็นแดงแดงปิดจบช่วงแนวพอดีพันเนี้ยโอ้โหเป็นไงโอ้โหรอดไปออเดอร์นี้เป็นไงไหมมันมาปิดพอดีแนวเลยที่ว่ามันเป็นช่องว่างไว้อยู่นะแหมได้มาอีก สี่จุดห้าศูนย์ เหรียญแหมสวยงาม ตอนนี้เราอยู่กับคู่ เอ เจ แนวที่เราเลือกใช้ในออเดอร์นี้นะเป็นแนว พี เอ นะมีแดงกลืนกินตรงนี้เต็มเลยนี่ สองสาม อันเนี่ยแดงกลืนกินนะเป็นแนว พี เอ ชัดเจนเลยว่ามีแรงขายนะจุดนี้เราก็เอาเลือกแนวเนื้อแดงที่มันแข็งแรงเลยนะเนื้อแดงใหญ่เนี่ยแบบนี้พวกนี้เออเป็นแนวได้ได้แนวแล้วเราก็รอแท่งยืนยันไงเมื่อแท่งยืนยันเนี่ยไม่สามารถผ่านแนวแล้วเราก็รอสัญญาณ reject พันนี้เลย student นี่โอ้ย reject ชัดมากเลยขอย้อนไปดูอีกสักรอบเผื่อ student ไม่เคย rejection เป็นยังไงนี่มันเป็นพันนี้ student เนี่ยเด้งกลับมาแบบเนี้ยเหมือนเราขว้างบอลใส่กำแพงเนี่ยแบบนี้เลยคือสัญญาณของ rejection นั่นเอง student มันก็คือสัญญาณของแรงขายเลยนะที่มันทำปฏิกิริยาเมื่อแรงซื้อดันขึ้นไปและไปเจอแรงขายที่แข็งแรงกว่าเขาไม่ให้ผ่านแนวนี้มันก็พลัดลงมาพันนี้แหละ student นี่แหละคือ reject นะเราก็ต้องมาลุ้นกันหน่อยแหละลุ้นเด็ดลุ้นเด็ดหืมแต่แนวมันชัดปันนี้แรงขายมันก็ต้องแรงปันนี้แหละ student อุ้ยแรงซื้อมาว่ะแรงซื้อมาแต่แรงขายแนวของมันก็ยังดีนะเพราะว่าออเดอร์นี้ยังไงก็ win แบบขาดขาดนะ win แบบขาดลุยเลยอ่ะถ้าเป็นเชือกก็ขาดวินขาดวินนะ ลงลงโอ้โหชนะแบบว่าใสๆแนวมันดีมันก็ต้องชนะพันนี้แหละนะโอ้ยแดงลงมาชัดเจนวันนี้ได้มาอีก สี่จุดห้า เหรียญแล้วโอ้โหพอร์ตตอนนี้มียี่สิบสามเหรียญแล้วว่ะโอ้โห ต่อเนื่องเลย student มาอยู่กับคู่ เอ ยู หลาวในคู่ เอ ยู นี่ก็เราก็เห็นกันชัดๆเลยว่ามีแนวรับอยู่นะมันมีแนวรับอยู่แท้ๆนะแต่ไม่รู้ด้วยอะไรดลใจกูจะเล่นแนวย่อยซะอย่างนั้นนะ student พอเล่นแนวย่อยแบบนี้มันจะเป็นรูปแบบไอ้นี่ไงตามเทรนไงตามเทรนแนวย่อยแล้วกูเข้าไปทำไมก็ไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวกูกดไปเลยนี่กดไปอันนี้ไปไวๆเลยเอาเรื่องเนี้ยไปไปไปโอ้โหแลขึ้นโอ้โหขึ้นไปแบบนี้ไม่มีลงอยู่แล้วโอ้โหกูจะบ้าตายกดไปได้ยังไงออเดอร์นี้มันเป็นแนวรับอยู่แท้ๆนะ student ในออเดอร์เนี่ยแหมก็แพ้ไปอย่างเงี้ยแหละโอ้ยไม่อยากจะพูดอะไรมากเลยโอ้ไม่มีวัวเจือปนเลยโอ้ยไอ้ไฟโปรมึงโอ้บอกเลยโอ้เสียไปห้าเหรียญเลยเหลืออยู่สิบแปดเหรียญเลยทีนี้โอ้ตายตายโอ้ยเจ็บช้ำน้ำใจไปเราไปออเดอร์ต่อไปเอออยู่นานไม่ได้เจ็บช้ำคู่ เอ ยู หลาวเนี่ยคู่ เอ ยู นี่หูเขียวกลืนกิน student เขียวกลืนกิน เขียวขึ้นกินเปิดอยู่เหนือเส้น SMA พันนี้เดี๋ยวรอย่อก่อนรอย่อกดสิแม่กดกดเลย บอกเลยว่าต้องกดนะออเดอร์นี้มันเป็นเขียวกลืนกินนะเขียวกลืนกินเกิดขึ้นที่แนวรับนะ อันนี้กราฟเป็นไอ้นี่อยู่เป็นกรอบ sideway อ่ะมันเป็นกรอบ sideway student ก็เห็นอยู่เนี่ยเป็นกรอบ sideway การใช้เส้น SMA ห้า ในดูกรอบ sideway เนี่ยดูกราฟที่เป็น sideway เนี่ยดูยังไงคือ เราจะเห็นไหมเส้น SMA ห้า เนี่ยจะอยู่ช่วงกลางนะกราฟจะพาดไปพาดมาแบบนี้แสดงว่ากราฟเนี่ยเป็น sideway อยู่นะในคู่นี้อะไรแบบนี้นะอ่ะพอเป็น sideway แบบนี้เราก็หาจุดเข้าไว้จุดเข้าของ sideway ก็คือบนสุดกับล่างสุดเท่านั้นแหละนะแต่นี่มันอยู่ช่วงกลางนะแต่มันได้ พี เอ ไงมันก็ต้องแจ่มแหละอันเนี้ยแหมขึ้นขึ้นอ่ะขึ้นไปแล้วเอาขึ้นไปแล้วมันติดแนวช้อนว่ะมันขึ้นไม่ได้ว่ะโอ้ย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 เอ้ยไอ้ไอ้ไอ้แต่ก็ win student โอ้ยไม้นี้ลุ้นระทึกนิดๆหน่อยๆนะแหมแต่ก็ win ใสๆไม่ใสอ่ะไม่ใสอ่ะโอ้ยโปรค่าหนังค่าเขาวันนี้มึงบอกใสๆตอนนี้ออเดอร์มียี่สิบสามแล้วตอนนี้คู่ต่อไปดีกว่า student อ้าวมามามาตอนนี้อยู่ที่คู่ จี เจ นะคู่ จี เจ นี่ตอนนี้โปรรอให้มันนี่เลยเนื้อแทนแท่งนี้เลยกลับขึ้นไปอยู่บนแนวนะ ให้ไปอยู่บนเส้น SMA ด้วย มันจะได้เป็นรูปแบบ พี เอ Good Morning Star นั่นเอง student เออนี่แหละ Good Morning Star อยู่เหนือแนวไหมให้รอให้เขาปิดเนี่ยถ้าปิดพันนี้นี่อ่ะใช่เลยแหละ ต้องไปขึ้นไปปิดมันเหนือแนวนะอ่ามันเกิดรูปแบบ พี เอ ที่แนวอ่ะขึ้นไปปิดพันนี้นะ ถ้าขึ้นไปปิดพันนี้นะก็รอสัญญาณเดียวเลยรอให้กราฟกลับลงมาที่แนวนั้นแล้วมีสัญญาณ reject นั้นเราค่อยกดขึ้นไปเลยอันเนี้ยลงมาแล้วอ๋อลงมาแล้ว ลงมาแล้วขออย่างเดียวมาเลย reject เอาเจกเจกเจกสักทีโอ้ยเจกแล้วกดเฮ้ยกดไปแล้ว กดไปแล้วออเดอร์นี้เป็นไงล่ะ ขึ้นขึ้นโอ้ยได้ออเดอร์เหนือแนวมาหน่อยไออยู่ใต้แนวมาหน่อยนะ อืมขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว เอาละขึ้นพันนี้ขึ้นพันนี้ โอ้ยโอกาส win นี่แบบว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ไงขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย นี่แหละ พันนี้แหละ Good morning <laughs> morning star student morning star เออเฮ้ยมันจะลงมันจะลง มันจะลงจะลงให้ได้เลยโอ้โอมสิบเท้าฟื้นเจริญฉีให้ออเดอร์นี้โปรชนะทีเถิดโอ้ยโอมสิบเท้าเจริญฉีคือเอ้ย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 โอ้ย ชนะโอ้ยได้มาอีกสี่เหรียญโอ้ยได้ยี่สิบเจ็ดแล้วเว้ยได้ยี่สิบเจ็ดแล้วเว้ยโอ้โหออเดอร์นี้ Morning Star นะ student พี เอ Morning Star โอ้โหสวยว่าเกิดขึ้นที่แนวโอ้โหสวยสวยสวยมาออเดอร์นี้คู่ อี จี หลาวแล้วโอ้ยนี่คู่ อี จี นี่รูปแบบเขียวกลืนกินนะเขียวกลืนกินเกิดที่แนว doji ตรงนี้เอาละเดี๋ยวรอให้มันตัดเส้น SMA หน่อยรอให้ตัดเส้น SMA สักครั้งหนึ่งลงมาอยู่ใต้เส้น SMA หน่อยแล้วค่อยกดอย่างนี้ กดเสร็จแล้วก็ต้องลุ้นแล้วแหละโอ้ยเอาละโอ้ยหวัดเสียวหน่อยนึงนะออเดอร์ติดเหนือเส้น SMA อยู่คาบเกี่ยวกับเส้น SMA เลยนะอืมอย่างนี้แหละเอ้ยเนี่ยเนี่ยมันจะเสียวพันเนี้ยมันจะเสียวเอาพันเนี้ยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยนะพวกรูปแบบ พี เอ เนี่ยนะ student มันต้องเกิดที่แนวเท่านั้นนั้นแนวรับหรือแนวต้านก็ได้นะขอให้เป็นรูปแบบ พี เอ ที่ชัดเจนนะเนี่ยมันต้องกดที่แนวมันถึงจะชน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 ะแบบนี้ไงโอ้โหจบที่สามสิบสองเหรียญ student วันนี้โอ้โหเยี่ยมยอดจริงๆเลยว่ะอ่ะ Please stand up. Thank you student. See you again next time.
เรียนกับโปรเข้าใจง่ายเรื่องการเทรดเข้าใจได้เรื่องกราฟจะเป็นเรื่องสนุก student โปรไปกับโปรเริ่มต้นเทรดไปกับโปรอยู่กับโปรมีแต่ความสุขโปรไม่ได้โม้โปรมีเทคนิค มีแต่บันเหยื่อและอีกเป็นสิบโปรแบรี่การันตีความมันพมริตแบงค์พันให้กูเป็นปึกปึกๆ Yeah.